จุดเริ่มต้นของศิลปินวันนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นของ Borns นะครับก็เป็น psychedelic pop นะครับก็เริ่มแรกเนี่ยในช่วงวัยเด็กเนี่ยเขาเป็นนักแสดงมายากลนะครับแล้วก็ได้เข้าศึกษาเรียนต่อ ทางด้านมหาวิทยาลัยมั้งทางด้านศิลปะใช่ไหมครับ of the Art นะก็ จริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่สามารถหารายได้ด้วยตัวเองตั้งแต่วัยเด็กแล้วโดยการเป็นนักแสดงมายากลใช่ไหมครับเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะมาเป็นนักดนตรีเลยนะครับเขาก็ทำมาหากินเป็น เล่นเล่นมายากลได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เพียงแต่ว่าทีเนี้ย ถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่ เห็นแล้วว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยชอบในด้านดนตรีนะครับก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นนักดนตรีก็ได้นะครับเดิมเนี่ย เป็นนักอ่าเป็นนักมายากลอยู่แล้วนะครับอาจจะมีพื้นฐานเดิมคือการอยู่บน stage นะครับอยู่บนเวทีก็นำมา ปรับใช้ส่งเสริมกันในการเป็นนักดนตรีใช่ไหมครับก็อาจจะไม่ได้ลดทิ้งไปเลยอะนะครับเริ่มแรกเนี่ยอาจจะอ่าก็เป็นนักแสดงมายากลไปด้วยแล้วก็ศึกษาทางด้านดนตรีไปด้วยเมื่อศึกษาด้านดนตรีเข้าที่แล้ว ก็ลองเริ่มทำทั้งสองอย่างมันควบคู่กันใช่ไหมครับ ก็ เริ่มแรกเนี่ยมันอาจจะยากและลำบากหน่อยเนาะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะทำสองอย่างควบคู่กันไปแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่ เราอาชีพในฝันของเราเนี่ยทางด้านดนตรีเนี่ยมันเริ่มเห็นลู่ทางแนวทางที่ดีแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเล่นดนตรีอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ เนาะหลายๆคนก็ มนุษย์เราเนี่ยจะติดอยู่ที่ ชอบทำในรูปแบบเดิมๆนะครับชอบทำในสิ่งเดิมๆจะกลัวการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับลองสังเกตดูง่ายๆถ้าบ้านไหนเนี่ยเป็นหมอเขาก็จะเป็นหมอกันทั้งบ้านอะลูกหลานเป็นหมอนะบ้านไหนเป็นตำรวจเป็นพยาบาลก็จะเป็นตำรวจพยาบาล สืบต่อกันมาใช่ไหมเหมือนเหมือนเป็นเจเนอเรชันก็ เป็นอย่างนั้นต่อไปจะไม่ค่อยมีใครที่แบบ เอ่อกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าเท่าไหร่เพราะว่าก็ดำเนินชีวิตมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กซึมซับอย่างนี้มาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งเราเจอในทางที่ เราชอบจริงๆอ่ะ ค่อยๆเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดำเนินชีวิตในทางที่ เราก็โอเคอ่ะพอเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า มันไม่ใช่ความสุขของเราจริงๆนะครับเราทำงานเพื่อรอวันเกษียณใช่ไหม ไม่รู้เกษียณได้หรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆเนี่ย มันเหมือนเราเกษียณแล้ว ใช่ไหมครับเนาะก็ หลายๆคนเนี่ยอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงเนาะก็ค่อยๆเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับเพื่อที่วันหนึ่งอ่ะเราจะสำเร็จได้จริงๆไม่ใช่ว่า ก็สำเร็จก็มีเงินใช้มีเงินเก็บ แต่ว่าไม่ได้สำเร็จจริงๆ เพราะว่าก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าตัวเองเฮ้ย success จริงๆ แค่ทำตามรุ่นพ่อรุ่นแม่มา แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นดีๆนะครับจาก Borns คราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของใครก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ